น้องๆ คะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องตามหากัน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าตามหาอะไรกัน แต่ก่อนอื่นเราลองมาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ เริ่มจาก คอ ไหนน้องๆลองชี้คอของตัวเองสิคะ ว่าอยู่ตรงไหน เมื่อชี้ถูกแล้ว เรามาออกเสียงพร้อมกันนะคะ คอ มีใครบอกได้ไหมคะ ว่าเด็กในภาพกำลังทำอะไรอยู่ เก่งมากค่ะ เขากำลังผูกเชือกรองเท้าอยู่ น้องๆ คนไหนที่อยากเป็นคนเก่ง ก็ต้องฝึกผูกเชือกรองเท้าเองนะคะ แต่ตอนนี้ขอเสียงคนเก่งออกเสียงคำนี้หน่อยค่ะ ผูก แล้วนั่นภูผากับเพื่อนๆทำอะไรที่ลานบ้านกันนะ ท่าทางน่าสนุกเชียว อ๋อ กำลังเดินไปโรงเรียนกันอยู่นั่นเอง เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมกันนะคะ ลาน น้องๆลองตอบสิคะ ว่าใบโบก ใบบัวกำลังกินอะไรอยู่ ใช่แล้วค่ะ ใบโบก ใบบัวกำลังกินอ้อย ไหนลองออกเสียงคำนี้อีกทีนะคะ อ้อย เอ๊ะ นั่นเด็กๆกำลังทำอะไรกันนะ น้องๆช่วยบอกทีสิคะ อ๋อ เดินไปโรงเรียนนั่นเอง เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ เดิน น้องๆเคยเล่นน้ำทะเลหรือน้ำตกกันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นขอเสียงคนที่เคยเล่นน้ำทะเลหรือน้ำตกออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ เล่นน้ำ จากภาพที่น้องๆได้เห็น บอกได้ไหมคะว่า ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำที่ไหน เก่งมากค่ะ ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำที่ลำธาร เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมกันนะคะ ลำธาร ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าใบโบกผูกอะไร สิ่งที่ผูกอยู่ที่คอใบโบก คือกระดึง น้องๆลองออกเสียงคำนี้ดูนะคะ กระดึง แล้วที่ผูกอยู่ที่คอใบบัวล่ะ เรียกว่าอะไร สิ่งที่ผูกอยู่ที่คอใบบัว เรียกว่า กระพรวน ไหนลองออกเสียงพร้อมกันสิคะ กระพรวน ทำกิจกรรมแล้วเรามาอ่านคำศัพท์ต่อไปนี้เพื่อทบทวนกันนะคะ คอ คำว่าคอ หมายถึง ส่วนของร่างกายที่ต่อศีรษะกับตัว ผูก คำว่าผูก หมายถึง เอาเชือกสอดคล้องกันให้เกิดเป็นเงื่อน เพื่อทำให้มั่น หรือติดกัน ลาน คำว่าลานหมายถึง บริเวณที่ว่าง สนาม อ้อย หมายถึง ชื่อไม้ล้มลุก ขึ้นเป็นกอ ลำต้นเป็นปล้อง เดิน คำว่าเดิน หมายถึง ยกเท้าก้าวไปข้างหน้า น้องๆเคยเล่นน้ำทะเล หรือน้ำตกกันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นขอเสียงคนที่เคยเล่นน้ำทะเล หรือน้ำตกออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ เล่นน้ำ คำว่าลำธารหมายถึง ทางน้ำที่ไหลจากเขา กระดึง คำว่ากระดึง หมายถึง โลหะคล้ายกระดิ่ง มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายใน กระพรวน คำว่ากระพรวน หมายถึง โลหะกลมกลวง มีลูกกลิ้งเล็กๆอยู่ข้างใน
รู้จักคำนำเรื่อง คอ คออคอ ผูก ผออูกอผูก ลาน ลออานอลาน อ้อย ออยออยไม้โทอ้อย เดิน ดอเอนอเดิน เล่นน้ำ ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น นออำนำไม้โทน้ำ เล่นน้ำ ลำธาร ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร กระดึง กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง กระพรวน กรออะกระ พรออัวนอพรวน กระพรวน ที่ ทออีทีไม้เอกที่ และ ลอแอะและ แต่ ตอแอแต่ไม้เอกแต่ ตาม ตออามอตาม หาย หออายอหาย ดัง ดออะงอดัง อยู่ อยอูยูไม้เอกอยู่ เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา ทันที ทออะนอทัน ทออีที ทันที โป๊กเป๊ก ปอโอกอโปกไม้ตีโป๊ก ปอเอกอเปกไม้ตีเป๊ก โป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง กอรออุงอกรุงไม้จัตวากรุ๋ง กอรออิงอกริงไม้จัตวากริ๋ง กรุ๋งกริ๋ง ตามหา ภูผาหาอ้อย ไปให้ ใบโบก ใบบัว แต่ลูกช้าง ไม่อยู่ ที่ลาน ภูผาเดินหา ลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำอยู่ ภูผาผูกกระดึง ที่คอใบโบก ภูผาผูกกระพรวนที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกรุ๋งกริ๋ง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหา ใบโบกและใบบัว ได้ทันที
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราขึ้นบทที่ 4 กันแล้วนะคะ เป็นเรื่องตามหานั่นเองค่ะ เด็กๆ มาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่ 59 ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 4 ข้อที่ 1 อ่านคำจากภาพ แล้วเติมคำตามเรื่อง เรามาดูภาพกันก่อนนะคะ ภาพนี้มีอะไรบ้างเด็กๆ ลองสังเกตก่อนนะคะ มีเด็กถืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีต้นไม้ มีก้อนหิน มีน้ำไหลอยู่ มีช้างอยู่2ตัว ทีนี้เรามาดูคำที่เขาให้มานะคะ คำแรก ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา เด็กคนนี้คือภูผานั่นเองค่ะ คำถัดไป ใช่แล้วค่ะ ออยออยไม้โทอ้อย ที่เขากำลังถืออยู่เนี่ย คำถัดไปค่ะ สังเกตให้ดีช้างกำลังทำอะไรอยู่ เล่นน้ำนั่นเองค่ะ ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น นออำนำไม้โทน้ำ เล่นน้ำ และถัดไปค่ะ ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้าง สุดท้ายค่ะ บริเวณนี้เขาเรียกว่า ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร อีกสักรอบนะคะ ภูผา อ้อย เล่นน้ำ ลูกช้าง ลำธาร ทีนี้เด็กๆไปดูคำด้านล่างกันนะคะ เขาให้คำว่า ลำธาร ภูผา อ้อย เล่นน้ำ แล้วก็ลูกช้างด้านบนมาใช่ไหมคะ เรามาดูข้อที่1กันเลย พออูภู ผออาผา ภูผา หออาหา รูปนี้รูปอะไรนะ ปอไอไป หอไอไหไม่โทให้ ลออูกอลูก ชออางอช้างไม่โทช้าง ลูกช้าง ภูผา หาจุดจุดจุดไปให้ลูกช้าง ภูผาเขาหาอะไรคะ ดูจากด้านบนเลย รูปนี้คือคำว่า อ้อยนั่นเองค่ะ เด็กๆ ลงมาเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ข้อที่2ค่ะ พออูภูผออาผาภูผา ปอยไป ทออีทีไม้เอกที่ จุดจุดจุด ใช่แล้วค่ะ ที่ที่เขากำลังจะไปหรือกำลังอยู่นั้นก็คือลำธารนั่นเอง มาข้อที่3แล้วค่ะ ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้าง เอ๊ะเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ ถูกต้องค่ะ เขากำลัง เล่นน้ำกันอยู่ ลูกช้างเล่นน้ำ ข้อที่4กันเลย ข้อสุดท้ายแล้ว เขาให้ภาพ เอ๊ะภาพคนนี้คือใครนะ ลอแอะและ สองตัวนี้เขาคือตัวอะไรนะ อยอูยูไม้เอกอยู่ ทออีทีไม้เอกที่อยู่ที่ ใช่แล้วค่ะ คำแรกคือภูผาและ ลูกช้าง อยู่ที่ ลำธาร เด็กๆเขียนหัวให้กลมเส้นให้ตรงแล้วก็เต็มบรรทัดนะคะ ค่อยๆเขียนลายมือเด็กๆจะได้สวยๆค่ะ หลังจากเสร็จหน้านี้แล้วเราไปทำหน้าถัดไปกันเลยนะคะ หน้าที่60ค่ะ ข้อที่2 เขาบอกว่าให้เด็กๆอ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง โจทย์เหมือนข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าภาพเปลี่ยนไปนะ เด็กๆดูนะ มีผู้ชายอยู่คนนึง คนนี้เขาน่าจะเป็นใครนะจากเรื่อง แล้วก็มีช้างอยู่2ตัว เขากำลังทำอะไรกันอยู่ ดูคำแรกเลยค่ะ คำแรกคือคำว่า คออคอ ใช่แล้วค่ะ บริเวณที่เขาห้อย ก็คือบริเวณคอนั่นเอง คำถัดไปค่ะ ผออูกอผูก เขากำลังทำการผูกเชือกอยู่ แล้วก็ กรออะกระ พรออัวนอพวน กระพวน กระพวนคือบริเวณนี้ค่ะเด็กๆ นี่ ตรงนี้เลย กระพวนจะมีลักษณะกลมๆนะคะ สุดท้าย กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง เหมือนกันค่ะ กระดึงจะอยู่ตรงนี้ หน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆค่อยๆดูดีๆนะ อันไหนที่เรียกว่ากระดึง มันจะดูสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม เหมือนระฆังเลย แต่กระพวนจะกลมๆ ไปดูคำด้านล่างกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูด้านล่างนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่าพออูภูผออาผาภูผาผออูกอผูกจุดจุดจุดทออีทีไม้เอกที่ บอไอใบบอโอกอโบก ภูผาผูกอะไรที่ อะไรใบโบกอีกรอบนะคะภูผาผูกจุดจุดจุดที่จุดจุดจุดใบโบก ใบโบกคือตัวนี้นะ ใบโบก มีงาใบโบกเป็นผู้ชายมีงา ภูผาผูกอะไรให้คะตรงนี้เขาชี้มาให้แล้ว ผูกกระดึงนั่นเองค่ะบริเวณที่ผูกอยู่ก็คือตรง คอของเขา ทันไหมคะภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ข้อที่2นะคะ จุดจุดจุด ดัง โป๊กเป๊ก จากเรื่องเสียงอะไรนะที่ดังโป๊กเป๊กเด็กๆเติมเองนะคะตอนนี้เราก็จะเหลือคำว่าอะไรบ้าง อันนี้เรา อาจจะใช้ซ้ำได้นะคะ อะไรที่ดังโป๊กเป๊กกระดึงหรือเปล่าคอหรือเปล่าหรือผูกหรือว่ากระพวนเด็กๆเติมเองนะคะ ข้อที่3ค่ะ พออูภูผออาผาภูผาผออูกอผูกจุดจุดจุดทออีทีไม้เอกที่จุดจุดจุดบอไอใบบออัวบัวใบบัวภูผาผูกจุดจุดจุดที่จุดจุดจุดใบบัวเหมือนข้อหนึ่งเลย แต่ว่าเปลี่ยนตัวไปจากใบโบกเป็นใบบัวเขาต้องผูกอะไรนะ ลองเติมเองเลยนะคะ ข้อที่4ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ จุดจุดจุดดังกรุงกริ๋ง จุดจุดจุดดังกรุงกริ๋ง อะไรดังกรุงกริ๋งนะกับดึงคอผูกหรือกระพวน ค่อยๆคิดนะคะดูภาพแล้วก็กลับไปอ่านที่เนื้อเรื่องก่อนก็ได้เด็กๆจะได้ตอบได้ถูกต้องค่ะที่สำคัญเขียนตัวหนังสือหนูต้องหัวกลมเส้นตรงแล้วก็เต็มบรรทัดนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ ค่ะเรามาต่อกันที่หน้าถัดไปกันเลยนะคะหน้าที่61นั่นเองค่ะเป็นข้อที่3ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วค่ะเด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆเลือกคำที่กำหนดเขียนเติมใต้ภาพแล้วฝึกอ่านคำแรกนะคะ คออคอ ผออูกอผูก ดอเอนอเดิน ลออานอลาน ออยออยไม้โทอ้อย ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร คอ ผูก เดิน ลาน อ้อย ลำธาร คำเหล่านี้คือคำในหน้าแรกเลยค่ะสำหรับบทที่ 4 ก็คือคำในหน้ารู้จักคำนำเรื่องนั่นเอง เขาให้ภาพกับคำมาแล้วเพื่อให้เด็กรู้จักความหมายของคำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ มาดูภาพแรกเลยค่ะ เป็นรูปเด็กผู้หญิงก็จริง แต่ว่าเขามีสัญลักษณ์เป็นลูกศร ชี้ไปบริเวณนี้ บริเวณนี้คือ เก่งมากค่ะ คือคอนั่นเอง ขีดค่านะคะ เพื่อให้เด็กๆจำได้ว่าเคยเอาคำนี้ลงมาเติมแล้วจะได้ไม่ใช้ซ้ำค่ะสำหรับหน้านี้ห้ามซ้ำนะ เขียนในหัวกลมเส้นตรงแล้วก็เต็มบรรทัดเลยนะคะ ภาพถัดไปค่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ นี่เขากำลังทำอะไรอยู่หน้าชุบชับชุบชับเลย ใช่แล้วค่ะ เขากำลังผูก ผออูกอผูก อย่าลืมขีดทิ้งด้วยนะคะว่าเด็กๆใช้แล้วจะได้ไม่ใช้ซ้ำ ภาพถัดไปค่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้เราเหลือคำว่า4คำและ เหลือเดิน ลาน อ้อย แล้วก็ลำธาร ภาพนี้คืออะไร เด็กๆเติมเองเลย เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ภาพถัดไปค่ะ เขามีลูกศรเหมือนเดิมเลย ชี้มาบริเวณนี้ นี่ที่เรียบๆอยู่ข้างๆบ้าน ข้างหน้าบ้าน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ มีคำว่าเดิน ลาน อ้อย แล้วก็ลำธาร เขียนเองเลยนะคะ ภาพถัดไปค่ะ โอ้ ภาพนี้คืออะไร และภาพสุดท้ายค่ะ บริเวณนี้คืออะไรคะ ที่มีน้ำไหลไปไหลมา มีคนมาคอยเล่นน้ำ มีช้างมาเล่นน้ำ ตรงนี้คือที่ไหนคะ ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนหัวกลมเส้นตรงแล้วก็เต็มบรรทัดนะคะ วันนี้ไม่ยากเลย แล้วเจอกันใหม่ ครั้งถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ